เดี๋ยวเรามาทดสอบเจ้าตัว Army R31 นะครับตัวใหม่ที่เพิ่งส่งมานะครับ โดยส่วนตัว อันนี้วิจารณ์ตรงเลยนะ ความแรงอ่ะ330 ฟุตต่อวินาทีโอเคนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าแรงถีบอ่ะมันจะน้อยกว่าเบลแต่ว่าก็เล่นได้นะสำหรับคนที่อยากเล่นดูความสวยงามผมให้เต็ม10เลย ผมว่า WE หนาวอ่ะหนาวแล้วล่ะถ้าไอตัวนี้แก้อีกนิดนึงนะผมว่าแจ๋วป่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ระยะประมาณ8เมตรนะครับเป้าเป็นกระป๋องน้ำอารมณ์ตรงนี้ เละหมดแล้วโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าโอเคไหมนะครับ โอเคไหมกับความสวยและความแม่นยำที่อยู่ในเกณฑ์ที่โดยส่วนตัวนะ ผมว่ารับได้นะครับกับความแม่นยำขนาดนี้โอเคนะครับบังเอิญวันนี้ยังค่อนข้างเหนื่อยก็เลยยิงได้ประมาณนี้นะครับร่างมือยังสั่นๆนิดหน่อยโอเค นะเดี๋ยว ที่โรงงานส่งมาให้ทดสอบอีกนิดนึงอ่ะคือเรื่อง magazine ว่าเขาจะถามว่าจะแก้อะไรเพิ่มไหมโดยส่วนตัวแม็กเขาณตอนนี้นะที่ลองนะยังไม่เห็นปัญหาแต่ขอดูนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ของมีมาขายแล้วล่ะก็จริงๆอ่ะถ้านั่นนะใช้แม็กเบลก็ได้ใช้แม็กอาร์มี่ก็ได้ใช้แม็กเทอร์เซลก็ได้ นั่นแหละโอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ